สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็พบกับช่อง New Sky Boom กันอีกแล้วอ่าซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแมป หนีกล้วยกันเลยนะคะแล้วก็จะตัดไปตอนที่เล่นกันเลย โอเคก็ได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้ บรรยากาศแบบสีแดงน่ากลัวอยู่นะแก เออ ฉันว่าฉันจะไปแอบก่อนดีกว่า
Okay.
มีที่แอบแอบดีๆไหมเนี่ย ตรงนี้มีทางด้วย แอบในนี้ได้ไหมไม่ได้ โอ้ในนี้ล่ะ อุ้ยบานาน่าอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ my god ฉันแอบก่อนนะ แอบแป๊บนึง น่าจะเนียนอ่ะเอ้ยบานาน่าไปแล้ว <laughs> ได้เวลาฮีโร่จะออกไป สำรวจสักหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยแอบได้ด้วย โอ้ แกไม่เห็นฉันหรอก โอ้ย อ้าว ออกไม่ได้ โอ้ย ได้แล้ว อุ้ย โอเค ตรงนี้ก็แอบได้ด้วยนะ <laughs> ตรงนี้หวังว่าจะไม่มีบานาน่านะจ๊ะ โอ้ ฉัน ฉันระแวงมากเลยตอนนี้ ฉันระแวงมาก โอเค ตัดสินใจออกไปนะจ๊ะ อุ้ย มีเหรียญให้เก็บด้วยเหรอ โอเค เก็บเหรียญก่อนเลย เก็บเหรียญก่อนเลย ชอบเงินจ้ะ อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย กล้วยเรืองแสงด้วยนะคะเนี่ย หวังว่าจะไม่เจอน้อนบานาน่านะจ๊ะ ฉันเสียวมากเลยตอนนี้เนี่ย โอเค ไปฟาร์มเหรียญกันดีกว่า
Okay.
เหรียญน่าจะมีอยู่เยอะอยู่นะแถวนี้เนี่ย อุ้ย มีคนถูกกินด้วย ฉันว่า ฉันว่าฉันอาจจะไม่ถูกกินก็ได้ แต่ เกมนี้ฉันเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรนะ อุ้ย มีเพื่อน มีเพื่อนรอดจากการโดนบานาน่ากิน ฉัน ฉันไม่ควรอยู่แถวนี้ ว้าย เอาเมื่อกี้เจออะไรแวบๆนะจ๊ะ ฉัน ฉันขอหนีก่อน แถวนี้ก่อน มีเพื่อนถูกกินด้วย หวังว่าฉันจะรอดนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ระแวงไปหมดเลยแหละ ตอนเนี้ย โอเค กลับสู่โลกเดิมของเรานะจ๊ะ โลกเดิมที่มีแต่เราแต่ไม่มีเพื่อน โอ้มีคนถูกกินเพิ่มอีกแล้ว เสียงเพลงคือแบบหลอนไม่ไหวเลยแก โอเค ขอไป สงบสติอารมณ์ก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย กดกดไม่ได้ บานาน่าอยู่ไหนจ้ะเนี่ย ฉันอยากเจอจังเลย ฉันอยากเจอบานาน่าโอ๊ยแถวนี้มีเหรียญเยอะนะเนี่ย ห้องเมื่อกี้แทบไม่มีเลย เก็บเหรียญก่อนก็แล้วกัน โอเค จะเปิดในสองนาทีนะ รอ รอให้ถึงหนึ่งนาที โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ my god ตกใจนะแกเมื่อกี้อะ โอ้ ฉันต้องหนีจากบานาน่าหวังว่าจะไม่ตามฉันมานะ เอ้า ตอนนี้แบบแทบแทบไม่อยากหันไปด้านหลังเลย โอเค โอ้ยไปแล้ว โอ้เย่ ฉันรอดแล้วล่ะ โอเค ต่อไปก็จะไปฟาร์มเหรียญกันต่อเลยนะจ๊ะ มีเหรียญให้ฉันเก็บไหมเนี่ย สวัสดีจ้าเหรียญ เหรียญอยู่ไหนจ๊ะ อุ้ยนี่ไงเหรียญ อุ้ย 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 โดนกับดัก เสียงคือฉันตกใจไงแก โอ้ย โอเค หวังว่าเมื่อกี้คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ โอ้ ฉันเสียวบานาน่ามากเลยตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ก็รอเวลาให้ประตูเปิด เย้ ดีใจจังเลย โอเค ไป
Wow.
ไปตรงประตูกันเลยดีกว่า สอง หนึ่ง ศูนย์ อ้าย ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องรีบเข้าประตูแล้วขอให้ทันสาธุนะโม ขอให้เข้าประตูทัน เฮ้ย แกฉันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ขอให้รอดเถอะ โอ้แกฉันฉันเกือบจะเข้าประตูอยู่แล้ว แต่ฉันก็ไม่เข้านะ อ่า ก็ช่างเถอะไม่เป็นไร โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบคลิปนี้กันไปเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย